สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake TTE Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายมาเฟโนครับวันนี้ มีกราฟิกการ์ดนะครับตัวนี้แน่นอนว่า มันออกมาพักหนึ่งแล้วล่ะครับแต่ว่า มันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทาง Leadtek นำมาวางจำหน่ายในประเทศไทย นะครับก็คือ Geforce GTX 970 แบบ Reference Card ครับ แน่นอนครับว่าแบรนด์ Leadtek เนี่ยต้องนำเข้าจากทาง Deva Natural นะครับโดยตัวนี้ต้องขอขอบคุณด้วยที่ส่ง การ์ดตัวนี้มาให้เราทำการทดสอบกันในวันนี้ โอเคเรามาดู ตัวกล่องก่อน ตัวกล่องจากทาง Leadtek ครับเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากมายก็จะเป็นทรง รูปเหมือนหน่วยสวาทนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างการวาง layer ของเขา ด้านหน้า ในส่วนของ Geforce GTX 970 ก็จะมีเขียนอยู่มุมซ้ายนะครับ ด้านบนมุมขวาก็จะมีโลโก้ของ Leadtek อยู่ ตัวนี้มี RAM 4 GB GDDR5 นะครับ ส่วนด้านข้าง ทั้งหมดก็จะไม่มีอะไรมากมายก็จะประมาณนี้ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนของฟีเจอร์เกมนะครับ3อย่างตรงนี้ เขาจะบอกไว้ว่าในตัวเกมเนี่ยจะมีฟีเจอร์ที่รองรับการทำงานร่วมกับทาง NVIDIA นะฮะจะมีการ ลดในส่วนของรอยหยักเพิ่มในส่วนของกราฟิก PhysX ต่างๆนะครับก็จะมีเขียนติดไว้ ต่อมาครับตัวสเปคก็เป็นตัว Geforce GTX 970 นะครับ RAM มี 2 แบบก็คือ2 GB กับ4 GB นะครับตามสเปคด้านหลังที่เขียน ต่อมาในส่วนของการต่อออกจอนะครับก็มีในเรื่องของ DVI นะครับ DVI-D DVI-I HDMI DisplayPort ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในอีกทีหนึ่งในตัวกล่องก็มีแผ่น driver มาให้สายแปลงนะครับ จุดสำคัญครับคือตรงนี้ Leadtek นะครับเขาจะมีทำการวางแพ็กเกจมาเหมือนกันนะครับก็จะต่างไปตรงส่วนนี้ครับตรงด้านบนนะครับเขาจะเป็น WinFast GTX 970 Hurricane Hurricane เนี่ยจะเป็นตัว sink ที่ทาง Leadtek เรียกนะครับก็ตัว Hurricane เนี่ยจะมีการปรับในส่วนของ Core Clock มีการ Overclock มาแล้วก็มีการระบายความร้อนที่ดีนั่นเองส่วนตัวล่างก็เป็นตัว Reference Card ตัวเดิมๆจากทางโรงงานนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ทีนี้เราดูตัวกล่องนิดนึง ด้านในก็จะมีคู่มือมาให้นะครับนี่คู่มือการใช้งานการติดตั้งต่างๆหัวแปลง DVI to VGA ครับ ต่อมากับสายแปลง Molex to 6 pin 2 ชุด ก็ประมาณนี้กับตัวกล่อง ทีนี้เรามาดูตัวการ์ดกัน ตัวการ์ดครับอย่างที่บอกไว้ว่าเป็น reference card ก็คือหน้าตาเนี่ยจะเป็นของเดิมของ NVIDIA เลยนะครับ ก็จะไม่แตกต่างอะไรกับ reference card อื่นๆทั่วไป ตัว body ทุกอย่างเป็นของ NVIDIA หมด ตัว body ครับ ก็ทำมาแน่นหนาอย่างดี ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นหลายตัวแล้วนะครับ ด้านบนก็มีเขียน GTX 970 อยู่ ตรงนี้ก็จะให้เห็นนะครับ ถึงการระบายความร้อนนะครับ ตัวฟินต่างๆนะครับ เป็นสีดำ ตัวพัดลมครับจะให้มาตัวเดียวนะครับ ในการดูดลมเข้านะครับ แล้วก็ระบายออกทางด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า ตัว sink ของเขาค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ แถบมาตรงนี้ครับ แถบตรงนี้จะเป็นโลโก้นะครับ GeForce GTX พร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อ SLI 2 ช่อง ต่อไฟเลี้ยง 6 pin 2 ชุด ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับเรียบๆ และส่วนนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อ PCI slot นั่นเอง การเชื่อมต่อออกจอครับ จะมี DVI มาให้นะครับ มี DisplayPort 3 ช่อง แล้วก็มี HDMI อยู่ตรงนี้ เพียงแค่ 1 ช่องนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้กับ reference card หน้าตาก็จะเดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ ก็จะเป็นค่าเดิมทุกอย่างจากทางโรงงาน 970 ออกมายังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันกับเกม Battlefield 4 เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มติดตั้งกันก่อนเลยครับ มาดูส่วนของตัว CPU กันก่อนครับ CPU เราใช้ Intel Core i7 4770K Haswell นะครับ ก็ตัว Core Clock CPU เนี่ยเราก็ปล่อยแบบ auto ไปนะครับ Standard เหมือนเดิมนะครับ เป็น Idle Mainboard ครับใช้ Gigabyte นะครับ Z97X Gaming 3 Memory Size 8 GB นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวกราฟิกที่เราใช้นะครับ NVIDIA GeForce GTX 970 ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเป็น reference card เหมือนเดิมนะฮะ Core Clock อยู่ที่ 1051 นะครับ ก็ตัว Memory 1753 นะครับ ตัวนี้ Boost อยู่ที่ 1178 โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบเกมกันกับเกม Battlefield 4 ครับ มาถึงตัวเกม Battlefield ครับ นี้ค่า frame rate เห็นอยู่ว่า 80-90 ตัว option ที่เราเซตไว้เนี่ยเป็นวิดีโอ preset คือ Ultra นะครับ กราฟิก Ultra หมดเลย ก็ปรับสุดนะฮะ ทุกอย่าง ทีนี้เราไปลองดูกันว่า Ultra Preset จะเล่นได้ระดับไหนนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้เจอพวกเอฟเฟกต์อะไรเยอะๆโอเค ไปเริ่มลุยกัน ว้าว พอเจอเอฟเฟกต์ก็ frame rate ก็ได้อยู่ 70 เห็น 60 เมื่อกี้แวบๆ ก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า มันเป็นยังไงบ้าง โอ้โดนไหนยิง โอ้อยู่นี่เลย เอ้าไม่ตาย แล้วเพื่อนยังไม่ยิงไง บุ้มหอระเบิด ยังไม่ตาย โอ้โดน RPG ยิงมา ไปจบ checkpoint แรก ลุยกันต่อด้วยความรวดเร็ว ก็นี่ฮะค่า frame rate ยังไม่เห็นต่ำเลยนะเห็นต่ำสุดก็มี60แต่ว่ามันแค่แวบแวบเดียวเท่านั้นนะฮะ60ปลายๆนะที่เห็น ตอนนี้ก็ที่เล่นได้ก็ไปไกลแล้วล่ะ 70 ถึง 80เจอเอฟเฟกต์อะไรก็ยังเล่นได้อยู่นะนี่ ยัง80 ปลายๆได้อยู่สบายๆ เดินบูแล้วครับ โอ้โหต่อหน้าต่อตา นี่ frame rate 75 มันเล่นได้นะครับ เล่นได้สบายๆเลย อ้าวไม่โดนเลยสักลูก ต้องยิงฮอให้ร่วง เอ้า นี่ frame rate มีพุ่งไป 90 ด้วยนะ ที่เห็นแวบๆ เย้ โดนสักที ไปไหน ไปไหน นี่ครับ ก็ค่า frame rate ทั้งหมดนะ ที่เห็น ต่ำสุดเห็น 60 ปลายๆ แต่มันแค่แว็บเดียวเท่านั้นที่เห็นนะฮะ นี่ก็จบไป1ฉากครับ นี่ค่า frame rate ก็ พุ่งทะยาน เล่นได้สบายๆครับ กับ 970 ตัวนี้กับ Battlefield 4 ยังเหลืออีกนะ โอเคฮะ นี่คือการทดสอบ 970 กับเกม Battlefield 4 ครับ ก็ค่า frame rate ที่ได้ อย่างที่เห็นครับ สูงสุดก็เป็น 100 นะฮะ แต่ว่าตรงนั้นจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไร จะเห็นต่ำสุดก็ 60 ปลายๆ แต่มันแค่แว็บเดียวเท่านั้นนะฮะ ที่เหลือก็ 70-80 โดยประมาณครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปกัน มาถึงช่วงสุดท้ายครับ ต้องบอกก่อนว่า Geforce GTX 970 ตัวนี้เนี่ย เป็น reference card ซึ่งมันไม่มีการ overclock หรือว่าการทำอะไรมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะมาแบบเดิมๆที่ NVIDIA เขาออกมานะครับ ก็ทาง Leadtek เอามาทำการตีแบรนด์เองนะครับ ก็ มีความสวยของมันครับ ดูเป็นแบบ เท่ๆนะครับ ดูแบบคลาสสิกดี นะฮะ ในเรื่องของการทดสอบการทำงานเนี่ยกับการเล่นเกม Battlefield 4 ถือว่าเล่นได้ครับ เล่นได้สบายๆเลยกับ Ultra Preset Ultra Preset นี่ก็คือการเซตสุดหมดแล้วนะครับ ก็เล่นได้สบายๆเลยค่า frame rate เนี่ยก็ถือว่าพุ่ง พุ่งไปเยอะพอสมควรนะครับทำให้เล่นและลื่นนั่นเอง สุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณทาง Deva Natural นะครับที่ส่งตัวการ์ดจากทาง Leadtek ตัวนี้มานะครับ Geforce GTX 970 มาให้ทำการรีวิวกันในวันนี้ครับ โอเคฮะสำหรับบทความตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ www.compete-tv.com นะครับ แล้วก็ฝาก Facebook ด้วยนะครับ แฟนเพจของพวกเรา facebook.com/completeproduction ครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ